โหนกระแสแต่เช้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์และดร.อลิศรากำธรเจริญในรายการโหนกระแส
แต่เช้า
โหนกระแส
แต่เช้า
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะกับผมและพี่หมวย
ค่ะ
จะพบกับทุกชมทุกวันอาทิตย์ เวลา 7:20 น.ทางช่อง 3 HD นี่แหละครับพี่หมวยมันมีข่าวข่าวหนึ่งผมสนใจมากเลยที่มีชายคนหนึ่งมาไอ้มาทำไรวะวันนี้ที่ไหนอะ
ที่แขวงทางหลวงที่หนองบัวลำพู
มันเป็นยังไงพี่หมวย
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมีผู้เสียหาย
ครับ
พี่สาวเขาทำบัตร ATM หายแล้วบัตร ATM เนี่ยเป็นบัตร ATM ที่เพิ่งได้มาใหม่ก็เลยมีเลขบัตร
ครับ
อยู่ข้างหลังด้วย
โอ้เขาเขียนไว้หลังบัตรหลังบัตรเลย
เขียนแล้วว่าเลขอะไรแล้วทีนี้ค่ะมีคนเก็บได้ก็เอาไปกดเงิน 20,000 บาท3ครั้งกดไป 60,000 ทีนี้ค่ะทางน้องชายก็ช่วยกันตามหากล้องวงจรปิด
โอ้ ครับ 60,000 บาท ครับ
ก็จะมีกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆแล้วก็จะไปเอากล้องวงจรปิดที่แขวงทางหลวงที่หนองบัวลำพูจริงๆแล้วเนี่ยเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็เซฟภาพออกมาได้
ครับ ครับ แล้วปรากฏว่าดูได้ไหม
ดูไม่ได้เพราะว่าเซฟมาคนละนามสกุล
อ๋อ
ก็เลยต้องกลับไปใหม่
เพราะมันเปิดไม่ได้
มันดูภาพไม่ได้
ครับ
ทีนี้พอกลับไปใหม่มันเป็นเวลานอกราชการ
มืดแล้วมันมืด
แล้วไปเจอเหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
เมาแล้วก็โวยวาย
ว้าลำไรอย่างงี้นะ
ใช่บอกเข้ามาได้ยังไง
ครับ
ผมเป็นหัวหน้าต้องขออนุญาตผมให้ดูเหตุการณ์ค่ะ
โอ้ โอ้ อยากไปฟังพร้อมกันเลยฮะ
คุยกันดีๆครับ
คุณดักเพียงจากคุณดักเพียง
ทำไมไม่คุยกับพ่อผม ผมไม่คุยหรอก
เขาคุยแล้วเขาคุยแล้วเขาคุยแล้วตอนเที่ยงเขาคุยแล้ว
กูท้าหามันเลยมันบอกนั่น
บอกว่าผมว่าคุยแล้วมือเนี่ย
กูคุยกับพ่อแล้วพ่อบอกนั่น
บ่คุยกับพ่อ
มีคุยกับไผ่ไปดิ
บ่คุยกับไผ่
บ่คุยกับหนีไป
บ่หนี
แค่นี้คุณไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้มันเวลายามวิกาลแล้ว
เวลาวิการมันยังไม่เสร็จ ผมก็ขอร้องทาง
กูคุยกับพ่อแล้ว
ผมก็ขอร้องทางนี้แล้วคุณน่ะจะ
เรื่องอะไร
นี้
คุณมาเรื่องอะไร
เรื่องเขาเอา
นี่ค่ะเอะอะโวยวาย
ครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ค่ะก็ยังเหมือนกับผลักภรรยาล้มหงายตึงเลย
อ้าวทำร้ายร่างกายนี่
ให้ดูภาพค่ะภรรยาเข้ามาช่วยห้าม
ครับ พบอุตบปากผลักอีก
นี่ ค่ะ
โอ้
แล้วก็จะมีจังหวะที่ผลักจนภรรยาล้มหงาย
โอ้
นี่ค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะทุกคนก็สงสัยว่าทำไม ถึงขอดูภาพไม่ได้ทำไมถึงเมาขนาดนี้ นี่ค่ะภรรยาพยายามจะเข้าไปช่วยห้ามนะคะ
ครับ
นี่ค่ะพี่สงกรานต์
โอ้
ผลักล้มเลย
ผลักล้มเลย
ใช่
โอ้
ทุกคนตกใจกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
ดิมหัวศีรษะไม่นอกพื้นอ่ะ
ค่ะ ภรรยาก็มาช่วยนะคะ
ครับ
แล้วที่เขาต้องไปขอวันนี้ก็เพราะว่าวันนี้มันครบ7วันแล้วเดี๋ยวภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะถูก
ดีลีทลบไปเลย
ค่ะสุดท้ายเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
อืม
ทางผู้เสียหายค่ะก็คือนายกเทศมนตรีตำบลนาด่านคุณชัยวัฒน์
ครับ
ที่พยายามจะเข้าไปขอกล้องวงจรปิดแล้วก็ถูกทางข้าราชการคนนี้ค่ะเหมือนกับผลักอกก็ไปแจ้งความด้วยนะคะ
อืม โอ้ ครับ
ไปแจ้งความไว้ที่สภ.สุวรรณคูหา
อืม
แล้วต่อมาข้าราชการคนนี้ค่ะมีตำแหน่งเป็นนายช่างเครื่องกลชำนาญการที่แขวงทางหลวงหนองบัวลำพูคุณวีรยุทธ์
ครับ
ก็เห็นคลิปภาพแล้วก็ยอมรับผิดเลยนะคะพี่สงกรานต์
ครับ
คือเขาบอกว่าเขาออกไปไซต์งานข้างนอกแล้วก็พอเสร็จงานก็เลยแวะดื่มกับลูกน้อง
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาที่นี่
อืม
แล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเขายอมรับผิดแล้วก็ขอโทษด้วย
ครับ
ทีมข่าวสอบถามไปที่หัวหน้างานก็คือทางผอ.แขวงทางหลวงทางผอ.บอกว่าเดี๋ยวตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงก่อน
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เดี๋ยวดูว่าถ้ามีความผิดก็ต้องว่ากันไปตามระเบียบ
ครับ
ทีนี้อยากถามพี่สงกรานต์นะคะว่าคือทางเจ้าตัวเขาบอกว่าเขาไม่ได้ดื่มที่นี่คือเขาดื่มจากข้างนอก
อืม ครับ ถูก
แล้วเข้ามา
ครับ
ไม่ได้ดื่มในสถานที่ราชการแต่ว่ามาก่อเหตุแบบนี้ถือว่าในทางกฎหมายเขามีความผิด
ครับ คืออันดับแรกก่อนถ้าเกิดกรณีเป็นการข่มขู่ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็นเนี่ยนะครับโทษจำคุกไม่เกิน1
ค่ะ
เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือจำทั้งปรับกรณีไปเมาสุราเนี่ยแล้วมาอาละวาดในบริเวณที่ทำงานของตัวเองเนี่ยคือยังไงต้องถูกตั้งกรรมการสอบแต่ต้องบอกว่าจะต้องไม่ต้องช่วยเหลือกันนะพี่หมวยนะและภาพลักษณ์เสียหายมากอ่ะเป็นข้าราชการมาแว่แบบนี้จบเลย
ค่ะ
เห็นบอกพอแขวงการทางบอกว่าจะให้ ตัวข้าราชการผู้นี้ถือกระเช้าไปเหมือนเดิมอีกแล้วกระเช้าสวยรวยไหว้ขอโทษครับอีกแล้ว
ใช่ค่ะคือเจ้าตัวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปกราบขอโทษแน่นอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะพี่หมวยเรื่องแบบนี้ฮะไปดูเรื่องต่อไปเลยท่านผู้ชมครับท่านเคยไหมครับเวลากด ATM ปรากฏว่าโอนไปบัญชีผิด ปรากฏว่าพอโอนบัญชีผิดปุ๊บก็มีคนที่รับโอนเนี่ยเอาเงินไปใช้
อืม
ท่านผู้ชมตามกับผมไปดูเลยฮะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับโดยผู้เสียหายชื่อนางสาววิลาวัลย์ชวดพงษ์วัย 40 ปีเขาประกอบกิจการพวกอาหารทะเลแช่แข็งนะครับเขาบอกว่าได้โอนเงินนะครับจากบัญชีเขาเองไปให้บริษัทคู่ค้าเนี่ยจำนวน 293,439 บาทแต่ปรากฏว่าเขากดเลขที่รับโอนผิดไป1ตัว ทำให้ยอดเงินของเขาเนี่ยนะครับโอนไปเข้าบัญชีของนางเสาวนีนะครับ ปรากฏว่าจากการตรวจสอบฮะทางทะเบียนราษฎร์ที่เขาไปแจ้งความตำรวจในพื้นที่โรงพักสมุทรสาคร เป็นหญิงสาวชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับและที่สำคัญ หญิงสาวคนนี้พอรับโอนเข้ามารีบเอาเงินไปใช้เลยพี่หมวยฮะปรากฏว่าติดต่อตอนแรกก็ไม่รับสายจนกระทั่งเป็นข่าวเป็นคราวกันขึ้นมา ก็ติดต่อเธอเข้ามาฮะเขาบอกว่าเงินใช้ไปหมดแล้วล่ะ ตอนเนี้ย เหลืออีกประมาณ130,000โอนคืนให้กับทางผู้เสียหายแค่160,000ถ้าจะแจ้งความมาเชิญเลย
อืม
ไงยอมติดคุกไปเลยเงินก็เอาไปที่ไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนั่นหมดแล้ว ปรากฏว่าเจ้าตัวของผู้เสียหายคือคุณวิลาวันเขาก็บอกว่าอ้าว ในระหว่างที่ตำรวจออกหมายเรียกเนี่ยนะครับถ้าไม่รีบมาเคลียร์ก็คงต้องดำเนินคดีในความผิดฐานยักยอกทรัพย์โทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับทั้งผู้เสียหายก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่า หลังจากที่เคยเป็นข่าวเนี่ยพยายามติดต่อคุณเสาวนีตัวของคนอัพโอนเงินไปเนี่ยติดต่อไม่ได้ขณะก็โทรมาเนี่ยขอโทษด้วยนะคะฉันไม่กล้าค่ะจะออกไปปุ๊บนักข่าวก็ไม่ได้รอกันเต็มบ้านอายค่ะเงินน่ะฉันใช้หมดแล้วค่ะฉันจะไม่ให้เกิดแบบนี้แล้วนะคะโอ้โหนี่แอบหลบซ่อนๆเนี่ยฮะที่ตอนเงินเขาไปใช้ไม่นึกไม่ถึงอะพี่หมวยไม่น่าจะเกิดขึ้นนะในทางกฎหมายถือว่าเป็นลาภมิควรได้การที่ผู้รับโอนเงินของผู้อื่นน่ะโดยผู้อื่น โอนผิดไปอ่ะถือว่ามีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ด้วยพี่หมวย
ค่ะ อืม
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยนะ
ค่ะคือเขามีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ถ้าเขาโอนต่อไปให้ลูกสาวเขาบอกเขาโอนไปให้ลูกด้วยลูกสาวมีความผิดด้วยไหมคะ
ครับ ถ้าลูกสาวไม่รู้เนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้ว่าเงินเนี่ยที่แม่ได้มาจากการกระทำความผิดก็โดนรับของโจรสิครับโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน
อ๋อ
100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะแล้วเขามีโอนไปให้สามีด้วยแต่สามีเข้าใจว่าเป็นเงินจากที่พี่สาวขายที่ดินมรดกได้แล้วก็ให้น้องแล้วน้องก็เลยโอนมาให้
อ๋อเขารีบไปทำการโยกแต่ถามว่าตำรวจเขาสอบได้อยู่แล้วไอ้ตัวที่ผู้รับโอนอ้างว่าจากเงินไกลตรงไกลที่อะไรต่างเขาจะให้การอย่างไรก็ได้แต่ตำรวจต้องไปตรวจสอบว่าหนึ่งมีการกล่าวอ้างว่ามีการขายที่ดินได้จริงหรือเปล่า
สามี ค่ะ
ถ้าไม่จริงโดนรับของโจรหมดเลยนะพี่หมวยเดี๋ยวฟังเสียงคุณเสาวนีสิครับท่านผู้ชมฮะจะฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นฟังพร้อมกันเลยครับ
หนูจะขอพี่เขาผ่อนจ่ายคือทำงานแล้วก็ขอจ่ายพี่เขาจนกว่าจะครบจำนวนเงินที่หนูได้ใช้ของพี่เขาให้หมดค่ะหนูอยากขอโทษพี่วันค่ะหนูยอมรับผิดทุกอย่างค่ะที่หนูทำไปแล้วค่ะหนูสำนึกผิดแล้วค่ะหนูอยากขอโอกาสให้สังคมให้โอกาสหนูสักครั้งค่ะหนูยอมขอกลับตัวค่ะอยากฝากบอกว่าอย่าหาทำเลยนะคะแบบหนู คือ ตอนที่พี่เขาโทรมาหนูก็ ตกใจค่ะ ไม่มีความสุขค่ะอยู่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
แล้วลูกต้องหาเงินมาใช้แม่ก่อนไหมคะ
จริงๆแล้วโดนร่วมกันหมดอะพี่หมวยเวลาตำรวจตั้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
ร่วมกันยักยอกทรัพย์และรับของโจรน่ะมันเป็นข้อหาที่เกี่ยวพันกันเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไป
ค่ะ
เรื่องหน้านะฮะท่านผู้ชมครับพี่หมวยฮะขับรถนะปกติขับดีๆก็ได้ไปมาปุ๊บไม่พอใจจะแซงปักปืนเล็งฮะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาฮะ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า กลับเข้ามากับโหนกระแสแต่เช้าครับท่านผู้ชมครับมีเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าพี่หมวยอยากเล่ามากๆเลยกรณีขับรถบนท้องถนนแล้วชักปืนเล็งยังไงพี่หมวยฮะ
โอ้เหตุการณ์นี้หลายคนบอกว่าเหมือนอยู่ในสนามรบเลย
ทำไม
ค่ะรถตู้คันหนึ่งค่ะพาครอบครัวจะไปทำบุญที่นครปฐมก็ใช้เส้นทางบรมราชชนนีทีนี้ระหว่างที่ขับรถไปค่ะมันมีฟอร์ดคันหนึ่งเป็นฟอร์ดสีแดง
ครับ ครับ
ทางรถตู้สีดำขับอยู่เลนซ้าย
ครับ
แล้วเหมือนฟอร์ดสีแดงจะออกทางคู่ขนานแต่ว่าทางรถตู้เนี่ยเหมือนเขามันไม่มีจังหวะที่ทำให้เขาหยุดแล้วก็ให้ฟอร์ดสีแดงออกไปได้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่คนในฟอร์ดสีแดงค่ะ
ครับ ครับ
ชักปืนขึ้นมาแล้วยิงให้ดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นหลังจากที่ถูกยิงไปแล้วนะคะ
โอ้ ครับ
ปืนจะอยากตายเหรอ ป้าพอเหอะ
ไม่ใช่ไม่ได้ถ่ายไปตั้งแต่ทีแรก
ใครจะไปรู้ว่ามันจะยิง เฮ้ยป้าพอเหอะ จะเอาให้ติดคุกไอ้ เจ้ถ้าน้องเป็นอะไรไปขึ้นมาเจ้รับผิดชอบป่ะเจ๊อยากตายทั้งบ้านใช่ป่ะ
เออ
เฮ้ยป้าพอป้า
ใจเย็นให้ถ่ายให้เห็นขยาย
โอ้ชีวิตมาเสี่ยงจริงเลยนะ
ยิงที่ถนนบรมอะค่ะ
บอกไอ้ฟอร์ดสี
แล้วก็เป็นฟอร์ดคันนี้ฟอร์ดสีแดง
ฟอร์ดสีแดง เอเวอเรสต์ ป้าเริ่มใกล้แล้วป้า
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุทางคุณประยูนซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ครับ
รถตู้สีดำที่ขับมาในรถเนี่ยมีเด็กวัย5 ขวบอยู่ด้วยแล้วก็มีลูกมีภรรยารวมทั้งหมดอยู่ในรถเนี่ย5
โอ้ ครับ
คน
ครับ
คือเสียงในรถก็คือทางลูกชายบอกป้าพอเหอะพอเหอะ
ถูก
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็คืออยากจะให้ตามไปเพื่อที่ว่าจะได้เห็นหมายเลขทะเบียนรถ
แต่เสี่ยงอันตรายจริงๆนะพี่หมวยนะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะพอเขาไปทำบุญเสร็จกลับมาก็คือไปแจ้งความที่สภ.พุทธมณฑล
ครับ ครับ
แล้วทางผู้ก่อเหตุค่ะก็เข้าไปพบพนักงานสอบสวนนะคะพี่สงกรานต์ผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่ายิงจริงแต่เขาบอกว่าเขายิงขึ้นฟ้า
อืม อืม อ้าว
แล้วก็สาเหตุที่ยิงก็เพราะว่าทางรถตู้ของคุณประยูนเหมือนจากกันไม่ให้เขาเบี่ยงออกทางคู่ขนาน
ครับ
แต่ทีนี้ค่ะทางคุณประยูนก็บอกว่าเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นจังหวะในการขับรถที่ไม่สามารถจะเปิดทางให้ได้จริงๆ
อืม ครับ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้น
นี่
คือทางคุณประยูนบอกว่าคนในรถเนี่ยเป็นผู้ชาย2คนคนขับแล้วก็คนที่นั่งข้างๆ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการลดกระจกลงมาแล้วคือเขาบอกว่าไม่ได้ยิงขึ้นฟ้านะคือจ่อมาที่ทาง
เล็งเลยอ่ะ
เล็งมาเลย
ครับ
นี่ก็คือทางผู้เสียหายบอก
ครับอันดับแรกเห็นบอกตำรวจที่โรงพักพุทธมณฑลตั้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยรับอนุญาตนี่นะครับตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดหรือดอกไม้เพลิงพ.ศ. 2470 นะมาตรา 7นี่นะครับ โทษก็คือจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีหรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 20,000 บาทหรือนะครับส่วนที่2ก็คือพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองและหมู่บ้าน ทางสาธารณะโดยอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวนี่โทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนใน2ข้อหาพี่หมวยฮะเขายังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาที่ทางผู้กำกับโรงพักพุทธมณฑลเขาบอกว่า ตัวของ ผู้ต้องหาสองคนที่มีการพ่อลูกที่มีการเล็งนั้นน่ะไม่ได้มีการตั้งข้อกล่าวหาในเรื่องของพยายามฆ่ารวมทั้งในความผิดตามพรบจราจรทางบกเกี่ยวเรื่องของการขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นตามมาตรา 43 อนุ 4 นะครับโทษปรับ 400 ถึง 1,000 บาทขับรถต้องใจเย็นๆพี่หมวยฮะมันใจร้อนไม่ได้อะคือยิงแบบนี้มันผิดกฎหมายและติดคุกด้วย
ใช่ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดดูโหนกระแสแต่เช้ายิงแบบไม่ติดคุกผมมีวิธีพี่หมวย
ยิงยังไงคะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ยิงฟันฮะท่านผู้ชมฮะขอโทษฮะมีรอยยิ้มดีกว่าขับรถขับรายิงแบบนี้ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทาง
ถูกยิ้มกันแล้วขอโทษกัน
ยิ้ม ยิงฟัน
ยิงฟันไงท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
นี่ต้องอย่างนี้เลยฮะดีกว่า ไปตามกันต่อดูอีกเรื่องท่านผู้ชมครับนี่ก็เหมือนกันฮะสาวคนหนึ่งครับเขาโพสต์บอกว่าเขาถูกรถกระบะขับปาดหน้าในพื้นที่ของโรงพักโชคชัยในนครบาลท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่19พฤษภาคมจากนางสาววราลักษณ์นะครับเขาเอาคลิปมาโพสต์นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เขาขับรถเบนซ์ที่เราเห็นหน้าจอนี้
ค่ะ
ขับไปตามถนนฮะเสร็จแล้วก็ขับไปเนี่ย จนกระทั่งถึงจุดอยู่ที่เสนานิคมแขวงลาดพร้าวกรุงเทพ มีรถกระบะบีบแตรดังลั่นเลยนะครับเนื่องจากนั้นปรากฏว่า
อะไรอีกอ่ะ เขาคุยใส่แม่ไง
ด้านหน้าพี่หมวยฮะเขาบอกว่ามันมีน้ำขังเขาเลยต้องชะลอและเบรกขายดูบีบแตรสิครับท่านผู้ชมฮะ
ที่จอดรถ
มึงเบรกให้กูชนทำไม แม่
ลูกมันไอ้นี่
มึงก็ขับดีๆเนี่ยมึงเบรกให้กูชนทำไม
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆพี่ลูกมันมาด้วยไม่ได้ ว่าคะ
แม่งขอโทษเลย
ไม่อันนี้พูดจริงๆไม่ได้ตั้งใจไม่งั้นจะไหว้หรอคะ
เขาแม่เขาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรลูก
แม่ทำอย่างนี้กับแม่หนูได้ไง ใจดำจัง นิสัยแย่มาก
นี่ฮะ รถกระบะยังไม่จบนะครับกลับมาตีคู่อีกอะพี่หมวย
ค่ะ
แล้วมาด่าทออีกให้โอ้พูดจาแต่ละคำแต่ละคำนี่เจ็บปวดจริงๆฮะ
นี่จุดนี้จอดแล้วก็ลงจากรถมาเลยนะคะ
ครับ
จะเห็นคนขับเป็นผู้ชายคนที่นั่งมาด้วยเป็นผู้หญิงเป็นภรรยา
ครับ
แล้วเนี่ยค่ะเด็กวัย5 ขวบลูกสาวอยู่ในรถแล้วต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ที่แม่ของตัวเอง
ครับ
ถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ถูกฮะ ไม่ว่าจะเป็นคำด่าถึงบุพการีก็ดีหรือพูดจาด่าคำเหมือนกับว่าตัวของคนขับรถผู้หญิงคันนี้ นะครับเป็นไปในทางด้อยค่า เธอจึงไปแจ้งความที่โรงพักสน.โชคชัยนะครับเพื่อลงประจำวันไว้เป็นหลักฐาน อยากจะบอกกับทางตัวของผู้กำกับโรงพักโชคชัยนะครับท่านต้องดำเนินคดีอาญากับบุคคลที่ขับรถกระบะคันดังกล่าวนะครับเริ่มแรกเนี่ยผิดตามพรบจราจรทางบกพศ2522มาตรา43นะครับอนุ4ก็คือขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สินผู้อื่นในโทษปรับตั้งแต่400 1,000 บาท อันส่วนอนุ8เนี่ยถือว่าเป็นการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนผู้อื่นในโทษจำคุกไม่เกิน3 เดือนหรือปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 บาทหรือจำทั้งปรับเพราะว่าขับปาดหน้าเขาในความผิดทางอาญาก็คือเรื่องของการทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็น
ค่ะ
โทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนในเรื่องของการดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับนี่ก็โทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือจำทั้งปรับต้องดำเนินคดีเป็นคดีตัวอย่างพี่หมวยถ้างั้นก็
หลายข้อหา
จบไป3ข้อหาต้องตั้งข้อกล่าวหาให้มันเป็นคดีตัวอย่างสักคดีหนึ่งเพราะว่าโดยหลักแล้วท่านผู้ชมครับการขับรถเนี่ยตามพรบจราจรทางบกพศ2542มาตรา40พี่หมวยกฎหมายบัญญัติอยู่แล้วครับว่าการขับขี่รถนั้นผู้ขับขี่ต้องขับรถให้อยู่ในระยะห่างข้างหน้าพอสมควร
อืม
ในระยะที่ปลอดภัยถ้าเราจะหยุดรถมาขับจี้แบบนี้คุณจะไปด่าคันหน้าก็ไม่ได้เพราะคุณไปขับจี้เขาจี้บางทีบางคนไม่รู้นะพี่หมวย
อืม
ต้องไปเปิดดูตามมาตรา40แห่งพรบจราจรทางบกเลยเขาจะเขียนบัญญัติชัดเจนพี่หมวย
ค่ะแล้วมีขับเลยไปแล้วไปวนกลับมาแล้วก็กลับมาด่าอีก
นี่ไง นี่แหละถือว่าเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าไปดูกันต่อไปเลยพี่หมวยครับ
ค่ะ
ในเรื่อง ราวที่บอกว่ามีชายคนหนึ่งคลั่ง
อืม
ขับหลังจากที่ลักรถจากแท็กซี่ไปแล้ว พี่คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นเด็กรับรถเกาะเหมือนในหนังอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตฮะเดี๋ยวพักสักครู่ท่านผู้ชมครับ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า กลับเข้ามากับโหนกระแสแต่เช้าครับท่านผู้ชมครับมีเรื่องหนึ่งที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นพี่หมวยการทำหน้าที่พลเมืองดีบางครั้งเนี่ยแม่ถึงกับเสียชีวิตเลย
ใช่ค่ะ
เป็นของเรื่องของเด็กรับรถแห่งหนึ่งที่ไหนพี่หมวย
ค่ะที่พระราม 3ช่วงวันที่เกิดเหตุก็คือ18พฤษภาคมนะคะ
ครับ
สองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ
ช่วงเวลานั้นมีผู้ชายคลั่งคนหนึ่งจะเข้ามาที่ร้าน
ครับ
จะเข้ามาดื่มภายในร้านแล้วก็เด็กรับรถคนที่ชื่อว่าวิวนพดลเป็นพลเมืองดีด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม
พยายามที่จะเข้าไปห้ามไม่ให้เข้ามาปรากฏว่าชายคลั่งก็เอาของตีที่ศีรษะ
อ้าว
หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะจนนำมาสู่การเสียชีวิตของพลเมืองดีก็คือวิวถ้าย้อนไปช่วงเวลาที่เกิดเหตุค่ะเป็นช่วงเวลาที่นักร้องกำลังร้องเพลงอยู่
ครับ ในร้านอาหาร
ชื่อคุณการสุภการ
ครับ
คุณการเนี่ยร้องเพลงอยู่นะคะหลังจากนั้นก็มีเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นให้ดูคลิปภาพเหตุการณ์ค่ะ
ไม่คิดจะเอียง
เฮ้ยน้องใจเย็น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 น้องใจเย็นพี่บิวใจเย็นใจเย็นผมขอ ใจเย็นน้องใจเย็นเดี๋ยวพี่เดี๋ยว อย่าทำเขา อย่าทำเขาอย่าทำเขาใจเย็นเดี๋ยวพี่อย่าทำเขา ใจเย็นใจเดี๋ยวพี่ใจเย็นเดี๋ยว พี่ใจเย็นใจเย็น วางอยู่นู่นแล้วใจเย็นวิวดูก่อนเขาไปไหนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่ใจเย็น แต่ว่าผมเป็นห่วงน้องเขาเกาะรถแท็กซี่ไปเลยอ่ะ
รถผมนี่
ไม่รถแท็กซี่พี่เหรอ
จอดไว้ตรงนั้นเลยผมเข้าบ้าน รถผมนี่ ใครเป็นไรอ่ะ
คนขโมยของ
เอ้า
แล้วไอ้คนหลังแท็กซี่อ่ะ
รถผมเนี่ยจอดไว้ตรงนั้น
โอ้ตายละ
คนที่มาพูดกับคุณการก็คือเจ้าของรถแท็กซี่นะคะ
ครับ
มีคลิปภาพกล้องวงจรปิดก็คือเขามาถึงบ้านแล้วจอดแท็กซี่เอาไว้แต่ว่าไม่ได้ดับเครื่องแล้วก็เข้าไปปัสสาวะในบ้านนาทีเดียวค่ะ
ครับ สตาร์ทรถทิ้งไว้
สตาร์ทรถทิ้งไว้ใช่
เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับจอดรถจอดลาสตาร์ททิ้งไว้ไม่ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็พอออกมา
ปรากฏว่า
แป๊บเดียวเองค่ะ
รถหายไปแล้ว
รถหายไปแล้ว
อุ้ย
แล้วก็จะเห็นแท็กซี่ของเขา
รถวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วนั่น
วิ่งไป
โอ้โห
แล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ค่ะ
อุ้ยนี่เราก็เกาะดิ นี่หลังรถนี่ฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะเกาะแน่นเลยอะ
แล้วก็มาเรื่อยๆแบบนี้ก็ยังอยู่ท้ายรถ
นี่กล้องหน้ารถคันเห็นชัดเลยวิวเกาะท้ายรถอ่ะ
ค่ะ
และคนขับรถคนร้ายนี่ขับสายไปสายมาด้วยนะพี่หมวย
เป็นชายคลั่ง
โอ้
นี่ขับมาขึ้นสะพานแล้วจะเห็นว่าเขาอยู่เลนขวา
ครับ
แล้วพยายามที่จะขับมาซ้าย
ครับ
พอมาซ้ายสะบัด
สะบัด นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะอุ้ยน้องเขาหล่นแล้วหล่นแล้ว
ชนกับขอบสะพานนะคะ
โอ้
แล้ววิวเหมือนจะไต่อยู่ที่ขอบสะพานสักพักหนึ่งหลังจากนั้นตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ โอ้นี่หล่นไปจริงๆด้วย
หลังจากนั้นเขาขับไปจอดกลางสะพาน
ครับ
แล้วก็เอะอะโวยวายเป็นภาพนี้จะกระโดดลงไป
โอ้ ครับ
พลเมืองดีกู้ภัยมาเขาบอกว่าใจเย็นใจเย็นๆใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณ20 นาที หลังจากนั้นเขาบอกว่าขอดื่มน้ำอัดลมหน่อยทางเจ้าหน้าที่ก็ไปหาน้ำอัดลมเอามาวางเอาไว้จุดนั้นเขาก็หยิบไปดื่ม
ครับ
หลังจากนั้น เขาหันหลัง
นั่นแหละครับ หันหลังหล่นไปเหมือนในหนังเลยอ่ะ
ค่ะแต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่เตรียมการเอาไว้อยู่แล้วมีเรือตรวจการของเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ข้างล่างอยู่แล้วพอเขาโดดลงไปเรือของเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยได้
ครับ พอดีทัน
ทันค่ะ
แต่วิวที่ตก ที่ทนคนร้ายขับเบียดชนกำแพงตุ้งหล่นไป
ไม่มีคนรู้
อ้าว
ทางเจ้าของร้านนะคะพยายามตามวิวมาตามเส้นทางนั้นแล้วก็ไปถามคนตกปลาแถวนั้นเหมือนกันว่า
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินเสียงอะไรไหมเขาบอกว่าเหมือนมีอะไรตกลงไป
โอ้
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือทุกคนไปมุ่งที่ทางชายคลั่งคนนี้ซึ่ง
ครับ
ทราบชื่อต่อมาก็คือชื่อว่าปาน
ครับ
ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลขณะที่ทางเจ้าของร้านทางนักดนตรีทางเพื่อนของคุณวิวก็ตามหาวิวอยู่ทั้งคืนนะคะ
ครับ
จุดจากร้านอาหารบุหลันด้านเมฆมาจนถึงจุดที่วิวตกอะค่ะระยะทางอยู่ประมาณ
ครับ
8.8 กิโลเมตรแล้วนี่คือขอบสะพานที่แท็กซี่ขับชน
เพื่อให้วิว
วิวตกลงไป
ผมดูเจตนาชัดแต่เพราะต้องเหวี่ยงแต่แรกหมกขวา
ขวา
ซ้ายขวาซ้ายปัดไปปัดมาเพื่อให้วิวหล่นจากหลังคาที่มีการเกาะไว้ฮะ
ค่ะ
สะบัดฮะ
แต่สุดท้ายแล้วปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะคะวันต่อมาช่วงเวลาประมาณ 11:20 น.ศพของน้องวิวก็ลอยขึ้นมาในจุดนี้
ครับ นี่ที่เห็นเบลอๆนี่นะครับ
จุดที่ตกเลยค่ะแต่ทางเพื่อนของวิวอะค่ะก็บอกว่าคืนนั้นเขาติดต่อไปที่กู้ภัยติดต่อไปที่หน่วยงานต่างๆ7หน่วยงานนะคะเพื่อขอให้ส่งคนมาช่วย
โอ้ ครับ
แล้วก็เหมือน
ปฏิเสธไปปฏิเสธมาเขาบอก
การให้ความช่วยเหลือ ล่าช้า
เลยผมฟังจากรายการโหนกระแสบอกว่าเนี่ย ทำไมเขาติดต่อไปตั้งหลายชั่วโมงไม่มีติดต่อกลับมาแล้วที่ประโยคที่ตัวหัวหน้าเขาเจ็บปวดมากที่สุดก็คืออ๋อเดี๋ยวก็ศพก็ลอยขึ้นมาเอง
ค่ะ
เขาเจ็บปวดไม่ใช่เป็นเพราะดาราหรือเปล่า
เขาบอกว่า3หน่วยงานที่พูดแบบนี้
ก็นั่นสิครับเขาบอกว่าไม่ใช่เพราะดาราแล้วเป็นดาราโอ้โหแห่กันมาลุ่มเลยมากันเยอะแยะเยอะแยะคราวนี้ทางฝ่ายมูลนิธิเขาก็มีเหตุมีผลครับบอกเพลินข้อมูลมันไปตรงกับมีเคสหนึ่งใช่ไหมพี่หมวยที่บอกว่า มันมีการช่วยเหลือไปแล้ว
นำตัวส่งโรงพยาบาลเลิศศิลป์แต่ว่าทางเจ้าของร้านเช็คไปแล้วก็คือไม่ใช่เคสของวิวเป็นเคสของอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
แล้วทางกู้ภัยก็บอกว่าคืนนั้นก็มีเคสเด็ก ตกน้ำที่พระประแดงด้วย
ครับ ถูก
คือข้อมูลมันสับสนนะคะทางกู้ภัยเองก็บอกว่าไม่ได้ว่าวิวไม่ใช่คนมีชื่อเสียงแล้วเขาไม่ช่วยแต่คืนนั้นข้อมูลมันไม่ชัดเจนจริงๆ
ครับ ครับครับ ถูกเราเข้าใจและยิ่งภาพเพิ่งได้มาจากภายหลังผมเชื่อว่าถ้ามีภาพที่เห็นวิวหล่นตั้งแต่แรกผมคิดว่าเขาช่วยนะเพราะว่าเห็นมูลนิธิต่างๆเขาช่วยกันขมิกขมันอยู่แล้วฮะอย่าไม่ท้อถอยทุกมูลนิธิเลยนะครับด้วยความเคารพท่านจริงๆนะฮะบางทีความรู้สึกของผู้สูญเสียเขาอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจแต่เมื่อเราอธิบายแล้วผมเชื่อว่าเขาเข้าใจ
ค่ะ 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 ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องวิวด้วยนะ
และ เห็นบอกว่าตำรวจตั้งข้อกล่าวหา1ลักทรัพย์เวลากลางคืนก็โทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง5ปีและปรับตั้งแต่
ค่ะ
20,000 บาทถึง 100,000 บาทแล้วก็ในความผิดในเรื่องของทำร้ายร่างกายนะครับตัวน้องไปถูกตีศีรษะปั้ง โทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งปรับแต่อีกความผิดหนึ่งต้องบอกผู้กำกับโรงพักโพงพางนะครับดูจากการขับขี่ของนายป่าแล้วเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาคือเจตนาให้ตัวของ คุณวิวเนี่ยตกจากรถต้องดูว่าในความผิดนี้ฐานเจตนาฆ่าหรือไม่หรือเจตนาทำร้ายนะครับแต่ไม่ได้มีเจตนาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
นี่ฮะถึงว่ามีการทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวดูฮะว่าตำรวจจะตั้งข้อหาเพิ่มหรือไม่อย่างไร
ยังมีเรื่องของสารเสพติดในร่างกายด้วย
อ้าวนี่แหละฮะสำคัญเลย
ค่ะน้องวิวต้องไม่ตายฟรีขอให้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ถูกต้องฮะ ถูกต้องครับ
ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับโหนกระแสแต่เช้า หมดเวลาซะแล้วครับ
ค่ะ
พบกันอาทิตย์หน้า เวลา 7:20 น.ครับกับผมสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์และดร.อริศรากำธรเจริญ ลาไปก่อนครับโหนกระแส
แต่เช้า
โหนกระแส
แต่เช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ